วันที่แสนสดใสของหนูมาอีกแล้วฮะแม่แม่วันนี้พี่ถาขอยิงเลเซอร์รักษาขาหนูฮะหนูยอมแต่โดยดีละฮะก็หนูอยากหายนี่นาอยากออกไปวิ่งอยากออกไปซ่าแบบฝั่งโน้นบ้างแล้วล่ะ ขยันทำคะแนนซนเหลือเกินหนูต้องรีบหายแล้วล่ะฮะถ้าช้าแบบนี้ถ้าเจอกันแล้วก็เขาล้อหนูแย่เลยฮะหนูจะเปลี่ยนตัวเองให้แกร่งขึ้นฮะแม่แม่ฮะตุลาต้องหายตุลาต้องหายฮะ ดีมากๆเลยครับตุลาที่ให้ความร่วมมือในการรักษาหนูเก่งมากๆเลยละครับ แม่ๆพี่ๆดูสิครับเด็กเขานิ่งดีนะครับแถมร่าเริงสดชื่นแจ่มใสมากๆพฤติกรรมที่แสดงออกมาแบบนี้บ่งบอกได้เลยครับว่าเขาเนี่ยมีความสุขมากๆครับ หลังจากนั้นผมเนี่ยคิดว่าทุกอย่างคงจะราบรื่นแล้วล่ะครับที่ไหนได้ล่ะเด็กเขาทำแบบนี้กับพี่ถาครับบอกเลยว่างานนี้พี่ถาโดนเต็มๆถึงกับขมคอไปทั้งตัวเลยครับ ตุลาหนูตดใส่พี่เขาทำไมเนี่ยเต็มหน้าพี่เขาเลยหนูลองหันไปดูพี่ถาสิลูกน่าสงสารมากๆ หนูเห็นแต่ความสะใจอะครับพี่แอดครับ หนูก็แค่แกล้งหน่อยเดียวเองอะฮะพี่แอดเพราะหนูรักดอกจึงหยอกเล่นนะฮะหนูแน่ใจเหรอครับว่าหน่อยเดียว พี่แอดมันก็แค่เหม็นเสี้ยววินาทีเองแหละฮะ แม่แม่พี่พี่ครับดูหน้าตุลาตอนนี้สิครับเขาภูมิใจกับวีรกรรมของเขามากเลยครับแม่แม่พี่พี่ดูออกไหมครับ ถ้าไม่ใช่คนสำคัญก็จะไม่ได้ดมกลิ่นตดหนูหรอกคะ หลังจากที่พี่ถายิงเลเซอร์ขาที่ขาเสร็จผมว่าเราไปดูที่คอกใหม่ของตุลากันต่อดีกว่าครับ ขอหนูอวดคอกกับเขาบ้างนะฮะนี่เป็นบ้านหลังใหม่ของหนูนะคะแม่แม่ฮะหรูหราหมาเห่ามากๆเลยฮะเสียดายจังเลยหนูยังไม่มีแรงซนยังซนไม่ได้ว่างั้นเถอะฮะ คอกนี้เกิดขึ้นเพราะเห็นความสุขของมีนาหลังจากที่น้องเนี่ยย้ายมาอยู่ที่คอกใหม่นะครับ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงและร่าเริงของมีนา พี่จันจึงชวนพี่ๆช่วยกันทำคอกนี้ให้ตุลาให้เหมือนกับคอกของมีนาครับ หวังว่าน้องคงจะมีโอกาสมาอยู่ที่คอกนี้ น้องเนี่ยจะได้มีกิจกรรมทำมากขึ้นครับ เพราะโลกกว้างตรงนี้เนี่ยเหมาะสมกว่าที่จะอยู่ในคอกเดิมๆครับ เข้ามาอยู่ในคอกใหม่ทั้งที ขอทำภารกิจแบบเบาๆก่อนนะฮะแม่ฮะ วันนี้เนี่ยพอเข้ามาในคอกใหม่เนี่ย ตุลาเขามีภารกิจแบบเดิมๆที่เขาเคยทำอยู่นะครับ นั่นก็คือการตั้งด่านลอยครับ ด่านลอยที่ว่าเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นด่านลอยสวยทางใจครับ แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าด่านลอยหรอกฮะพี่แอด ป้าเขาอะมาทักทายหนูเฉยๆแหละฮะ หนูอยู่ในรั้ว ป้าเขาอยู่นอกรั้ว หนูเนี่ยเหมือนถูกกักขังชัดๆเลยอะฮะ ตุลาครับ เขาแค่จำกัดบริเวณหนู หนูอยากออกไปไหนตอนไหนก็ได้นี่นา พี่แอดฮะ หนูอยู่ในนี้ก็ดีนะคะ
อืม <chuckles>
หนูขี้เกียจเข้าไปอยู่ในคอกอะคะ มันน่าเบื่อมากๆ มีคอกไว้นอนอย่างเดียว
กัดเล่นไม่ได้กิน
ส่วนตรงนี้มีไว้เล่นแล้วก็ทำกิจกรรมไงฮะ ถูกต้องเลยครับตุลา หนูเนี่ยคิดเก่งนะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเราน่ะ
มันไม่มีแล้วลูก มันมีของเต่า เดี๋ยวตุลากินหมดแล้วทำไงตัวเอา เอามาเล่นไง ไม่ได้กินหรอก
ผักยังกินไม่เป็น ผลไม้ก็ยังกินไม่ได้ กินเป็นแต่นมเลยครับ
ไม่กิน
มีเท่าไหร่ก็หมด นมที่นี่อร่อยมีคุณค่าเพียบมากมายเลยครับ ที่เห็นเขายืนอยู่ไกลๆนะ เขาหิวนะครับ กำลังรอกินนมจากพี่โคกอยู่ครับ
แล้วพี่โก้ลงมาให้เราแล้ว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 อ่ะหันไปหันไป
ดูตุลากินนมให้เพลินไปนะครับ เรามาทำความรู้จักกับฟันของช้างกันดีกว่าครับ
ดูหูดูหูอ่ะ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 
แม่แม่พี่ๆครับ รู้ไหมว่าช้างเนี่ยมีฟันกี่ซี่ ช้างเนี่ยมีฟัน ยี่สิบแปด ซี่ครับ ประกอบด้วยฟันตัดคู่ที่สองขากรรไกรบน ที่เรารู้จักกันนั่นก็คือ งาครับ
พี่โก้ยัดแคลเซียมเห็นเห็นเลย อ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้โกไม่เกรงใจจมูกตุลาเลยนะว่าจะได้กลิ่นอ่ะ
ก่อนจะมีงาเนี่ยเขาจะมีฟันน้ำนมขึ้นมาก่อนครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า
กินไม่ได้เลย
ฟันกรามน้อย มีจำนวน สิบสองซี่
อ่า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 
โดยมี สาม ซี่อยู่ที่ขากรรไกรแต่ละข้าง นอกเหนือจากนั้นก็จะมีฟันกรามอีก สิบสอง ซี่ โดยมี สาม ซี่อยู่ในขากรรไกรแต่ละข้างเช่นเดียวกันครับ
อืมไม่สุดท้ายแล้วลูก
สุดท้ายแล้วอ้าว
โอ้เก่งมากเลย
เต็มที่เลย
ฟันของช้างเนี่ยแตกต่างจากฟันของคนนะครับ ฟันน้ำนมของคนเนี่ยหลังจากที่หลุดออกไป ถ้ามีฟันขึ้นมาใหม่เนี่ยเราเรียกกันว่าฟันแท้ครับ แต่สำหรับช้างเนี่ยจะมีฟันใหม่งอกมาเป็นชุดถึงหกชุดครับ ชุดที่หกเนี่ยจะเป็นชุดสุดท้ายที่จะอยู่กับช้างตลอดไปจนสิ้นอายุขัยครับ
อืม
ฟันชุดแรกของช้างจะอยู่ได้นานแค่ไหน สองปีครับ เพราะฉะนั้นฟันตุลาที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือฟันชุดแรกของตุลาครับ
ต้องยื่นหน้ามาขนาดนั้นเนี่ย อ๋อ เช็คฟันนะเช็คฟัน ฟันกี่ซี่มีฟันกี่ซี่ไหนพี่ทุกคน จะกินหัวเขาหรือยัง
แม่แม่พี่พี่สามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ